ผู้ใหญ่ ช่วงทำงาน เป็นช่วงเวลาที่ เราคิดแต่เรื่องงาน ตลอดเวลามันคือเรื่องงาน แต่พอถึงณวันที่ เราหยุดทำงานคือเกษียณอายุการทำงานแล้วเนี่ย มันอิสระค่ะมันดูดีแฮปปี้มากทุกคนใฝ่ฝันอยากที่จะเกษียณ แต่ พอสักระยะหนึ่ง ถ้าเราไม่มีอะไรทำมันจะกลายเป็นเวิ้งว้าง 24 ชั่วโมง มันว่างไปหมด มันต้องหาค่ะมันต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้ชีวิต จากงานอดิเรกเป็นงานประจำคือการถ่ายภาพ การได้ออกไปท่องเที่ยว การได้ไปเจอเพื่อนเจอน้องช่างภาพด้วยกัน เป้าหมายของพี่เหมือนกับที่พี่ทำงานคือมันต้องมีเป้าหมายว่า ฉันจะต้องทำให้ได้ให้ดี จนคนยอมรับได้แล้วมันคือความสุขเราซึ่งเป็นความสุขที่เราปรุงแต่งเองไม่ต้องมีใครบังคับ ชื่อภาระณี วรรธโนทัยค่ะ เกษียณมา6 ปีแล้ว ชีวิตการทำงานพี่ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะก็เป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานมาตรฐานท่าอากาศยานและการบินของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนที่ดูแล6สนามบินใหญ่ค่ะ ตอนทำงานก็ ต้องเรียกว่าเป็นผู้หญิงทำงานนะคะ ว่า เราก็ต้องต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่จะทำให้งานมันสำเร็จ ไม่เคยปิดโทรศัพท์ ปิดโทรศัพท์ไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะมีเหตุฉุกเฉินเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วยิ่งโตเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ย พอเสียงโทรศัพท์ตอนกลางคืนใจจะขาด เป็นคนอยากเที่ยวแต่มันไม่ได้เที่ยวคือมันไม่มีเวลาคิด แล้วก็ช่วงทำงานของทุกคนคงคล้ายๆกัน มันก็ต้องมีการผ่อนนู่นผ่อนนี่เพื่อที่ว่า ต่อไปในอนาคต จะต้องทำอะไรใช่ไหมคะมันก็คือทำแต่งานไม่ได้คิดอนาคตแล้วว่าจะทำยังไง ห้องข้างหลังเนี่ย สามีเขาต่อให้ก่อนเกษียณเพื่อที่จะรองรับว่าให้เราไปอยู่ตรงนั้น พี่ก็อยู่ที่นั่นนะมันก็ happy มีความสุขดีเป็นห้องเรา นั่งดูซีรีส์เกาหลี ดูทุกวัน
120文，120文。
แล้วพอดูซีรีส์เกาหลีไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะมันก็ดูมาสัก 2-3 เดือนแล้วก็คิดว่า ชีวิตนี้ฉันจะ ดูแต่ซีรีส์เกาหลีเหรอ
一个季度。娘，我也不想费大计嘛，汉明远扬。
พี่เข้าใจเลยคนที่ หลังเกษียณแล้วมันจะมีมุมที่มันหักมุมหนึ่งคุณเคยมีตำแหน่งคุณเคยมี ลูกน้องบริวารเยอะแยะมากมายคุณเคยมีอะไรต่างๆที่องค์กรให้ แต่พอณวันหนึ่งเช้าขึ้นมาตื่นขึ้นมามันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันคือฉันอยู่กับบ้าน แล้วเราจะทำอะไรต่อเนี่ยเราคงดูซีรีส์ทุกอย่างหมด ในโลกแล้วฉันจะทำอะไรเหมือนชีวิตมันจะเฉาลงไปเรื่อยๆเฉาลงไปเรื่อยๆค่ะ เกษียณใหม่ๆเนี่ย เราจะได้เงินก้อนหนึ่งเพราะเป็นรัฐวิสาหกิจใช่ไหมคะได้เงินก้อนหนึ่ง เราก็อยากจะลงทุน มีเพื่อนชวนว่าให้ทำเบเกอรี่เขามีเป็นแฟรนไชส์มา ก็ไปดูพื้นที่ดูอะไรแล้วก็ใช่เราไหม คือการที่เกษียณแล้วแล้วไม่มีประสบการณ์เราได้เงินก้อนสุดท้ายมาแล้วเราเอาไปลงเนี่ยโอกาสเจ๊งสูงมาก จะลองไปหัดเล่นหุ้น ก็หัวสมองก็คิดไม่ออกโอ้คิดไม่ออกจริงๆว่าจะทำอะไร แล้วก็มันบังเอิญโชคดีที่มีเพื่อนชอบเที่ยว โชคดีที่มีเพื่อนชอบเล่นกล้อง ตอนที่เล่นกล้องยังหาไม่เจอนะ ยังคิดว่าก็ชิลๆไปกับเพื่อนไป พอเสร็จแล้วเนี่ย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เพื่อนที่เขาเล่นกล้องเก่งๆเขาบอกว่านี ถ้าอยากจะเป็นกล้องเนี่ยต้องไปออกทริปถ่ายรูป
มุมนั้นก็สวยเนาะมุมที่ไฟมันจะเข้าเนาะ
แต่ถ้าไปอยู่ที่เดียวกับผมมันจะได้ center ปัญหาก็คือหัวไฟที่เราเห็นเนี่ย
มี leader เนี่ยเขาจะเป็นคนคอยสอนเราคอยแนะนำเราแล้วเราก็จะได้ไปสัมผัสมุมกล้องอะไรต่ออะไร คือแค่3ตัวเนี่ยน้องๆที่เล่นกล้องคงรู้กล้อง ISO ความอะไรทั้งหลาย F พี่ไม่เข้าใจ พี่ยังว่าเลยบอกคนคิดคิดยังไงเนี่ย F ค่าตัวนิดเดียวแต่มันคือมุมกว้างอ่ะมันค้านความรู้สึกเราไม่เก็ตเราไม่เข้าใจ มันยากมากสำหรับพี่พี่ไม่เคยคิดจะ จริงจังกับมันแค่ว่า ได้ไปถ่ายหน่อย ทริปแรกที่เจอว่าทริปถ่ายรูปคือทริป หมันแดง น้ำตกหมันแดง โอ้โห โหดร้ายมาก มันทำให้ชีวิตพี่เปลี่ยนตรงนี้เลย เพราะว่าหนึ่ง ไปเนี่ยมันเป็นทางเละๆ มีแต่ทาก ข้างหนึ่งก็เป็นป่า มีทาก อีกข้างหนึ่งเป็นเหวน้ำตก ต้องเดินข้ามน้ำตกจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง พอเสร็จแล้วไปถ่ายรูปน้ำตก ไปถ่ายอะไรรู้ไหมคะ ไอ้กอดอก อะไรลิ้นมังกรหรืออะไรสักกอหนึ่งตรงหน้าน้ำตกน่ะ แล้วจุดที่มันเปลี่ยนพี่เลยคือน้องที่เขาเป็นคนนำแล้วเขาตั้งกล้องให้พี่เนี่ย เขาก็บอกว่าพี่นีครับ กล้องพี่นีเนี่ย มันได้แค่นี้นะ มันด้วยที่สมรรถภาพของกล้องของเลนส์เนี่ย มันจะไปกว้างเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยไม่ได้ พี่กลับมานะ พี่เปลี่ยนความคิดเลยนะ ฉันจะต้องทำให้ได้ การถ่ายภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแสง ถ้าแสงมันตกสะท้อนเนี่ยมันก็จะสวย แล้วก็มุมอย่างที่ร่ำเรียนมาที่พี่เขาสอนเนี่ยก็คือว่าเราต้องหาฉากหน้า คือถ้าถ่ายน้ำตกเฉยๆมันก็ได้ แต่ว่า มันจะสวยสู้มีฉากหน้า มันจะทำให้ภาพมันดูมีมิติใช่ไหมคะ แล้วก็ หลักในการถ่ายรูป พี่ก็ได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ยังเรียนไม่จบค่ะ อาจารย์ดูที่อาจารย์ว่าถ่ายมุมไหนอะ แสงลงพอดีเลย เพื่อนเนี่ยมีความอดทนสูงมาก เขาก็จะสอนอยู่นั่นน่ะ สอนนั่นดิฉันก็ไม่จำ การทำทุกอย่างมันต้องฝึก ต้องเข้าใจนะ มันเป็นอะไรที่เราไม่รู้ไม่ชอบ ไม่มีพรสวรรค์เลย พรแสวงจริงๆอย่างเดียวเลย ไม่ชอบเลย อึดอัดทรมาน ดิฉันเป็นคนกลัวน้ำค่ะ แต่ไม่รู้เป็นโรคอะไร ถ้ามีกล้องอยู่ในมือจะลืมกลัวแป๊บนึง แล้วพอเสร็จแล้วก็จะสั่นต่อ กลัวน้ำมากจริงๆ จริงๆ เคยตกน้ำ เคยจมน้ำตอนเรียนมหาลัย แล้วอย่างดิฉันน่ะทำงานแบบเป็นผู้บริหารนะฮะ มันเหมือน มาดมันมีอ่ะ พอเล่นกล้องนี่ไม่มีมาดเหลือเลยนะ พี่คลานลงไปถ่ายรูปได้เพื่อให้ได้มุมดี ถ่ายรูปนี่คือ หลังเกษียณแล้วเราปลดปล่อยทุกอย่างแล้วมันหมวกเหมือกอะไรเราคืนหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเราคืออิสระของตัวเราแล้ว เราเป็นตัวเราเองแล้วค่ะ ตอนแรกเนี่ยพี่แอนตี้กับการแต่งรูป เพื่อนก็แนะนำว่า นี่จะถ่ายรูปให้ดีอ่ะต้องดูรูปเยอะๆ จากคนที่เขาถ่ายดีๆ ตอนนั้นพี่ยังเชื่อมั่นว่าต้อง แน่จริงเนี่ย ต้องจบหลังกล้อง ปรากฏพอเราดูเยอะๆแล้วเนี่ย คนที่เขาถ่ายรูปดีๆทำภาพมาดีๆ ไม่มีใครจบหลังกล้อง ต้องมีโปรแกรมทำ ตอนนั้นพี่เรียนออนไลน์ เรียน ทุกครูที่ผ่านมาเลยนะ เรียนจนถึง 4-5 ทุ่ม เรียนจากไม่รู้เรื่อง เราก็จับเทคนิคอันนี้มา เราก็จับเทคนิคอันนั้นมา มารวมเป็นเราเอง ที่คนบอกว่า layer อะไร พี่ก็บอกพี่ไม่รู้ว่าพี่ทำ layer อะไรถูกหรือเปล่า ไม่รู้ แต่พี่ทำรูปออกมาได้ แล้วฝึก ฝึก ฝึกหนักมาก เปลี่ยนมาก จากงานอดิเรกมันกลายเป็นงานประจำ แล้วไปถ่ายรูปเพื่อน แต่ก่อนเขาก็พอเรียกเขาก็ยังไม่มาเขายังไม่เชื่อมือ พอเขาแบบว่าเห็นว่าเราถ่ายดีพอใช้ได้แล้ว เขาก็ให้เราถ่าย มันก็เป็นความสุข มันเป็นความอิ่มเอมนะ พี่เองเนี่ย พี่ลงเนี่ย ใน Facebook ไทย เพื่อนเขาก็ให้กำลังใจ ทุกคนจะให้กำลังใจ สวยจังดีจริงอะไรเงี้ย พี่ก็ จะหาวิธีการในการวัดว่าฝีมือเรา ดีขึ้นหรือเปล่า โดยที่ สมมุติส่งไปเพจต่างประเทศ ตอนแรกส่งไป ไม่ได้รับแม้แต่ว่าจะลงนะ เขาไม่ให้ลง เขา รีเจ็คไปเลย ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่งไปแล้วเขารับ ก็มีอยู่รูปหนึ่ง ซึ่งลงแล้วได้รับเลือก ให้เป็นแบบ Best of the Year เหมือนคนว่าดิฉันเก่ง ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งนะ แต่มันพิสูจน์ให้เห็นว่า เราได้ทำมาถึงจุดที่เรา ตั้งเป้าไว้แล้ว เพื่อนจริงๆคำว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญบางคนอาจจะไปลุยคนเดียวนั่นคือคนที่ชอบสันโดษแต่ถ้าคนที่อยากจะมีสังคมในหลังเกษียณให้มีความสุขเนี่ย เพื่อนเนี่ยสำคัญ มาเที่ยวถ่ายรูปไป เมื่อเดือนที่แล้วประมาณเดือนครึ่งไป5ทริปอะ
เราก็ปลดภาระจากเรื่องของงานเนาะ ถ้าเราอยู่ทำงานเราก็คือยังมีเพื่อนร่วมงานอันนี้พอมันออกมาจากเกษียณจากงานประจำ มันก็จะหลากหลาย พอเกษียณเขาก็จะมีภาระบางคนก็มีลูกต้องเลี้ยงมี อย่างพวกพี่พี่จรัญก็ไม่มีลูกใช่ไหมพี่นีไม่มีลูกพี่ก็ไม่ได้แต่งงานเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นลักษณะที่ เราไม่มีภาระ แล้วก็ ยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บถึงกับขณะที่เดี๋ยวก็หมอนัดหมอนัดอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรื่องการถ่ายรูปเนี่ยหรือว่าการท่องเที่ยวอะไรแล้วแต่เนี่ยมันไม่มีคำว่าช้าสำหรับเราอะนะ เพราะว่าร่างกายอายุเราสัก60กว่า70เนี่ย ก็ยังไปไหนมาไหนได้ แต่ขอให้มีความตั้งใจอะไม่ช้ากลุ่มของพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่โชคดีที่เราเจอสิ่งที่เราชอบ แล้วเราก็สามารถจะหาเพื่อนที่ชอบเหมือนกันด้วย
ครอบครัวเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่สนับสนุนเรานะคะ ลูกเขาก็โตๆกันแล้วเขาก็มีอาชีพของเขาไปตอนนี้ที่เหลือก็คือสามีซึ่งเขาก็มีกิจกรรมส่วนตัวของเขาอยู่ แต่ว่าพอถึงเวลาที่เราขอให้เขา ช่วยเหลือขับรถพาไปหรือไปไหนๆเขาจะไปทั่วประเทศไทยค่ะเกือบทุกจังหวัดแล้วค่ะที่พี่ไปกับเขาเนี่ย เราคบกันมาตั้งแต่ ปี18ตอนนี้ก็ครบ50ปีค่ะ พี่คิดว่าหลังเกษียณสำคัญที่สุดคือครอบครัวถ้าเขาไม่สนับสนุนเราก็คงไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน อันนี้เขาสนับสนุนทุกอย่างทุกอย่างจริงๆ เราได้ถ่ายเยอะๆ ถ่ายเยอะๆแล้วก็ทำเยอะๆ ก็ทำให้เราได้ฝึก ส่วนฝึกแล้วเนี่ย ใน มิตรภาพในของช่างภาพทั้งหลายเนี่ยน่ารัก คือช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ได้แข่งขันกันนะคะเขาก็จะมาหลังกล้องว่าตรงนี้พี่นีต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้พี่ก็ทำตามเขาแล้วก็ส่งให้เขาดู เพราะฉะนั้นจะเห็นใน Facebook พี่จะไม่ได้ลงรูปที่มันสมบูรณ์แบบสวยงามบางทีสมมติพี่เพิ่งเริ่มถ่ายนกพี่บอกนี่คือฉันเพิ่งเริ่มถ่ายนกนะ แล้วคนเขาก็จะมาแนะนำมาอะไร แต่กว่าจะสำเร็จ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ มันต้องผ่าน ช่วงอึดถึด และทน แต่อันเนี้ยจากที่เราเฉยๆไม่ชอบแต่คิดว่าเป็นงานอดิเรกอันนึงแล้วกันเนาะ ตอนนี้มันเป็นงานประจำแล้วค่ะ ชีวิตนี้มีแต่ถ่ายรูปกับทำรูป แล้วมันอยู่ที่การมองมุมมอง ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเราจะเปลี่ยนมุมมองเพราะฉะนั้น อายุแค่ไหนยังไง มันอยู่ที่มุมมองเรามันอยู่ที่ การกระทำของเราเองคนอื่น ยิ่งเกษียณแล้วไม่มีนายนะคะเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำ อะไรที่เป็นสุขทำเถอะค่ะ